สวัสดีครับ ผม CAPAMAN ครับ
Astro, no.
วันนี้นะครับก็จะมารีวิวปืนตัวเองฮะ ปกตินะครับผมก็จะทำคลิปรีวิว การยิงนะครับ ต่างๆนานาเนาะเรื่องรวมถึงการที่ มีโพสต์บางโพสต์ที่เป็นโพสต์ของการใช้ว่าเราใช้อะไรอะไรบ้างครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีการ รีวิวเป็นเรื่องเป็นราวนะว่าจริงๆแล้วคือปืนผมตัวนี้ครับ เป็นปืนของอะไรนะครับสไลด์ของอะไรแล้วก็หรือว่าอะไรเป็นของอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
What you know about rolling down in the deep when your brain
ครับก็เป็นปืน Hi-Capa ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งตัว base นะครับแล้วก็ เริ่มมาจากตัว Hi-Capa ห้าจุดหนึ่ง Go Match นะครับ ตัวสไลด์นะครับเป็นสไลด์ของ Ace Custom นะครับ ตัวนี้เป็นสไลด์อ่าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะชื่อว่า Mega นะครับ Mega นะครับ เป็นตัวคัดแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัวท่อนอกนะครับ เป็นท่อนอกของ CAPAMAN นะครับ รุ่นอาราชินะครับ ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ ส่วนท่อข้างในนะครับ ท่อรีดนี้จะเป็นท่อเดิมนะครับ ส่วนเรือน hop ตัวนี้ผมใช้เป็นการ์ดเดิมนะครับ เพราะพอดีว่าเรือน hop เก่ามันแตกนะครับ ไกเป็นของนายบอลนะครับ แล้วก็ grip เป็น grip เดิมแต่ว่าเราเอามาทำเป็น stepping นะครับ โดย CAPAMAN นะครับ บ่อแม็กก็เป็นบ่อแม็ก เอส ที ไอ นะครับ อลูมิเนียมนะครับ สีแดงตัวนี้ คอนเซปต์สีนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์สี Titanium Red นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราดูภายในนะครับผม ช่วงนี้ช่วงนี้ผมไม่ได้เซ็ตผมนะ พอดีว่าผมยาวก็เลยช่วงโควิดเลยไม่อยากจะไปร้านตัดผมนะครับ ก็เลยเป็นผมทรงนี้นะครับ ก็ภายในเป็นแบบนี้นะครับ นี่ให้ดูเลย ผมก็จะใช้ ชุดลมเป็นชุดลมเดิมอยู่นะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ แล้วก็ การลองช็อตก็ประมาณนี้ครับ เป็นสูตรของผมเหมือนเดิมเลย ตัวนี้คือผมค่อนข้างจะให้ความสำคัญนะครับ กับเรื่องของน้ำหนักนะครับ คือสำหรับผมแล้วเนี่ย คุณสมบัติของปืนที่ดีนะครับ ก็ จะมีประมาณว่าหนึ่งนะครับ ความคล่องตัวครับ เพราะเนื่องจากว่าเราใช้เล่นแนว speed นะครับ เล่นแนว speed คือเราต้อง ค่อนข้างจะยิงไวนะครับ ยิงสู้กับปืนไฟฟ้า ผมเลยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเกี่ยวเรื่องของความคล่องตัวนะครับ ปืนของผมแต่ละกระบอกเลยจะเน้นของเรื่องของการ อุปกรณ์ที่เป็น lightweight นะครับ ก็คือจะเน้นเบา เน้น เน้นการเซาะหรือว่าที่จะจะตัดน้ำหนักออกไปนะครับสองคือต้องแม่น ปืนเราคือต้องแม่นเพราะเนื่องจากว่าถ้าเกิดต่อให้เราฝีมือดียังไงแล้วปืนเราไม่แม่นยิงซ้ายยิงขวาหรือลูกตกลูกเหินเนี่ยอันนี้ก็ทำให้การยิงก็จะหงุดหงิดเหมือนกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยคือต้องไหลลื่นต้อง อ่าต้องไม่ติดขัดนะครับ คือการยิงเราเนี่ยเราต้องไม่ติดขัดเพราะเนื่องจากว่า การเล่น speed นะครับหรือว่าจะเป็นการแข่งก็ได้แข่ง ไอ เค ซี อย่างเงี้ยคือปืนเราต้องไหลลื่นคือมันต้องไม่มีการติดขัดใดๆเพราะเนื่องจากว่ามันทำให้เราเสียโอกาสนะครับ ในการยิงนะครับผมก็เลยจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการ fitting เป็นส่วนหลักนะครับว่าเราต้อง fitting ให้มีประสิทธิภาพนะครับ ก็สำหรับปืนผมตัวนี้ก็ จะมีประมาณนี้เนาะก็คือ คือก็คือจะเห็นคลิปในเรื่องของการคลิปเล่นของผมนั่นแหละว่าจะเป็นยังไงเล่นแบบไหนนะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละสำหรับตัวนี้ครับ ปืนของ CAPAMAN
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call.